ฝนก็ตกได้ตกดี ตกดีครับพี่น้องเอ้ย ว่าสิไลฟ์สดมื้อนี้ก็ขึ้นบ่ได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฝนตก ฝนตกก็เลยบ่ขึ้นไลฟ์เนาะค่ะ ก็สิเป็นมื้ออื่นนะคะ เพื่อนๆ ทุกคนก็ได้เนาะค่ะ มื้ออื่นวันจันทร์ค่ะ ขึ้นไลฟ์ตามปกติเนาะค่ะ มื้อนี้ว่าสิขึ้นไลฟ์ซะดอกค่ะ บอกหมู่ว่าสิบ่ขึ้นไลฟ์ แต่ว่าถึงเวลาก็อยากขึ้น พอสิขึ้นแล้วล่ะฝนมาเทลงมาก็เลยบ่ได้ขึ้นเนาะค่ะ ฝนเทลงมาก็เลยบ่ได้ขึ้นซ้ำค่ะ มื้ออื่นก็สิขึ้นเต็มตามปกตินะคะ เพื่อนๆ ทุกคนนะคะ บอกไว้เนาะค่ะ โอ้ย ฝนก็ได้ ตกได้ตกดี ตก เอากระดอกกระแด่นั่น ปัจจุบันน่ะนะ มันคือมาแล้งแท้ อยู่อำเภอห้วยแถลงอะแล้ง แล้งค่ะพี่น้อง ข้าวตาย กลับมานี่ได้ 3 มื้อพี่น้อง ฝนตกทั้ง 3 มื้อ ตกแบบถล่มทลายเลย เบิ่งเอาโลดนี่ ตกแบบถล่มทลายเลย จักคักบ่คักเนาะค่ะ มื้ออื่นนะคะเด้อ อย่าลืมนะคะ ขึ้นไลฟ์ตามปกติเนาะค่ะ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเนาะค่ะ เจ๊สาวลาบยโสแฟนเพจเนาะค่ะ ก็สิมารายงานตัวคือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งฝนตกคักตกแน่ อุ้ย ตกแบบบ่มีลมค่ะน้อง ตกแบบบ่มีลม แบบถล่มทลายเลยค่ะ แล้วเบิ่งน้ำมันไหลบ่ทัน น้ำบ่ไหลบ่ทันเลย แม่ ตกคักตกแน่พี่น้อง แต่ละมื้อนอนเบิ่งถนน บ่ได้ขายของเลย นอนเบิ่งถนนอย่างเดียวเนาะค่ะ ของบ่ได้ขาย เพราะว่าฝนมันตกคักโพด ก็เลยนอนเบิ่งถนน นับรถว่ามื้อหนึ่งสิได้จักคันนี่ล่ะ มันคักแน่นี่ มันก็คักอีหลีฝนนั่น เฮ้ย อ้าว ว่าบ่มีฝน ฝน ว่าบ่มีลม ลมมาแล้วเด้บัดนี้ ลมสิมาทางหน้าร้านละบัดนี้ ตกคักตกแน่พี่น้องเอ้ย ข้าวโพดก็เกินเว้ย มื้อวานก็ตกจนบ่ได้เฮ็ดหยังเลย มื้อวานก็ได้ ขายของบ่ได้เลย ได้แต่ค่าน้ำแข็งคืนมื้อวาน มื้อนี้อีกก็ได้แต่ค่าน้ำแข็งคืนอีก มื้อนี้ก็ได้ เฮ้ย บ่ได้ค่าแฮงจักบาทเลยพี่น้อง ขายของ ได้แต่ค่าน้ำแข็ง สุดยอด มันคือบ่ไปตกหม่องเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพู้น มันยังมาตกกวนอยู่ตั้งแต่คนแท้ คนค้าคนขายแท้ มากวนแต่ในตลาดตะลี นำร้านค้าขายของจั่งซั้นเพิ่นกวน บัดอยู่ท่งนาแล้วบ่ไปตกให้เขา เบิ่งติล่ะพี่น้อง น้ำไหลจนบ่ทัน นี่ขนาดละเว้นแคบๆ แล้วนี่ ขนาดละเว้นแคบๆ น้ำก็จนไหลบ่ทัน เพราะว่ามันน้ำไหลคักหลายเนาะค่ะ ยอดเลย